ในขณะที่โลกเติบโตขึ้น ภัยพิบัติที่อยู่รอบตัวเราก็รุนแรงขึ้นเช่นกัน การออกแบบอาคารหรือสิ่งก่อสร้าง เป็นส่วนหนึ่งของการแปรปรวนที่เกิดขึ้น ดังนั้นการคำนึงถึงปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม คือสิ่งที่เราให้ความสำคัญ เราเป็นผู้นำนวัตกรรมสีที่ใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อม และห่วงใยโลกใบนี้ พร้อมพาคุณก้าวสู่ Net Zero ไปพร้อมกัน ด้วยกระบวนการผลิตตั้งแต่ต้นจนจบ เริ่มตั้งแต่การเลือกวัตถุดิบจากผู้ผลิตคาร์บอนต่ำ ผลิตด้วยเทคโนโลยี เอ วิด ที่ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก พัฒนาสินค้าที่เป็นมิตรต่อโลก ช่วยประหยัดพลังงาน ให้เป็นสีปล่อยคาร์บอนต่ำ วางแผนเส้นทางการจัดส่งด้วยระบบ เอ ไอ เพื่อลดการใช้เชื้อเพลิง เพราะไม่ใช่แค่สุดปลายน้ำ แต่ยังสามารถก้าวกลับไปสู่จุดเริ่มต้น เพื่อให้เกิดการหมุนเวียนอย่างยั่งยืนและคุ้มค่ามากที่สุด ด้วยกระบวนการจัดการถังสีอย่างเหมาะสม ครั้งแรกของผู้นำนวัตกรรมสีที่มีแอปพลิเคชันเลือกสีมาพร้อมกับการคำนวณค่าประหยัดพลังงาน ประมวลผลของ ซี โอ ทู Emission พร้อมใช้ในงาน Green Design ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ บี ไอ เอ็ม Life Cycle Energy ทั้งนี้เรายังมีบริการให้คำแนะนำโดยผู้เชี่ยวชาญจากสถาบัน Net Zero Innovation Center เพราะการแก้ไขวิกฤตของโลกไม่ใช่แค่ใครคนหนึ่ง แต่คือการร่วมมือกันของพวกเราทุกคน มารวมพลังสร้างสรรค์ให้โลกใบนี้กลับมาน่าอยู่อีกครั้ง Future We Future World สีเบเยอร์ สีคาร์บอนต่ำ ประหยัดพลังงาน เพื่อเรา เพื่อโลก